สวัสดีครับผม Phayathon วันนี้เราอยู่แก๊ง LONGWOLF เช่นเคยนะครับ ก็ใน episode นี้นะครับ ก็เป็นการไป raid บ้านนะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
หน่อยนิดหน่อยไม่ทันสังเกต เซิร์ฟนี้คนบินก็บินน้อย
พี่เอกบินช้าๆเลยบนหัวบ้านมันอะบินวน ถึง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 
เอกใครปลามันเหรอ
มีเม็ดเดียวอ่ะเป็นรอบเล่นเหนือเม็ดเดียว
ซีโฟได้นะเนี่ยสอดใต้ประตูเข้าได้นะเนี่ยซีโฟอ่ะ บ้านมันอ่ะ เห็นผมป่ะ
ตัวไหน
เห็นผมป่ะ
ยังไงต้องให้ลุงไปจอด
ตาย
โอ้คนเอา เฮ้ยมันอยู่บนหอมันอยู่บนหอ
อยู่บนหอเหรอ
กระดาษด้วย
ตายฮิโรชิมา
อยู่บนหออยู่บนหอ
บนหอชั้นไหนชั้นสองเหรอ
อยู่กับใครเนี่ย
ไม่เห็นนะ
เขาอยู่บนรถที่
โอเค
เฮ้ยผมถอดรถเดี๋ยวผมไปถอดล็อก
ไม่มีบนหอไม่มี
มันลงไปแล้วลงไปแล้ว
อ๋อ
ลงแล้วลงไปแล้ว
ระวังระเบิดนะพี่
เดี๋ยวปาหน้าประตูนะ
นี่มันออกประตูรูไหนวะ
นี่นี่นี่ตรงผมเนี่ย เดี๋ยวถอดล็อกบ้านก่อน
โอเคก็ลูกลูกจะหมดลูกเหลือสี่นัด
ว่าถอยหน่อยไอ้ลูกพอไม้นี่จะยิงไหมเอาไว้งั้นเหรอ
ตรงตรงตรงพี่ตรงตรงพี่
เลยก็ได้ยิงไปเลยเอาไม้ยิงไป
อ๋ออ๋อจะไปหาเส้นนู้นเหรอตรงก่อนดีกว่าตรงง่ายกว่า
ใครอยู่ตรงผมอะพี่บาสไขไขบ้านผมนี่
เฮ้ยโดนยิงหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่วัด
อ๋อ
จะลื่นนอก
ซีโฟเข้า
พี่หาตัวหลังอยู่หาเจอที่
อุ้ย สัตว์เอ้ยเหยียบระเบิด
อุ้ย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 
กำลังวิ่งไปลืมเลยแม่ผมโดนยิงเจ็บแล้วด้วย
เดี๋ยวนัดเดียว
ระวังด้วย
บ้านมันอยู่ตรงเส้นขาว
อ่า
บ้านอยู่ใต้เส้นขาว
อ่าเราจะจอดไหน
จอดไหนก็ได้จอดไปก่อน
เอาปืนมาทิ้งตรงนี้ผมเห็นแล้ว
โดนโอ้ย
ฮะ
ผมจุดปืนมาแล้ว
โดนที่ไหนอะ
ข้างบ้าน
ครับ ก็มีคนไป raid บ้านครับ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวัน raid วันสุดท้ายแล้วครับ ว่าเซิร์ฟจะย้าย host นะครับ ก็พวกผมได้ขนของออกจากบ้านมาหมดแล้วครับ ก็ทิ้งบ้านเลยครับไม่ไม่ไม่กลับไปกันแล้วครับ มายิงสนุกกันที่นี่ดีกว่าครับ ก็เลยปล่อยบ้านไปครับ
พี่ไม่น่าใช่ละมาเต็มชุดอย่างนี้
ไหนมันซ่อนปืนมาไหน
ในบ้านมันผมถือปืนอยู่
เดี๋ยวผมกลับไปช่วยก็ได้พี่ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์
รอดูชื่อ
เฮ้ยใครยิงอ๋อยิงระเบิดทิ้งใช่ไหม
ตอนไหนดีพี่
มีคนตัดไม้อยู่ในบ้าน
เนี่ยประตูตรงที่ผมอยู่เนี่ยมีไอ้นี่มัน
มีคนตัดไม้อยู่ในบ้านอ่ะ
เฮ้ยจอแดนว่ะ
เฮนเดอร์สันเหรอ
โรชิมา
หายแล้วไอ้ที่ตาดีซะด้วย
มันยิงปืนกูเล่นเฉยไอ้เหี้ย ยิงเกมกระสุนอ่ะ
เอ้าแหลกใส่กูเว้น
เจนเอาซีโฟมาด้วยวะ
มันว้าใส่อ่ะโคตรนี่เชี่ยเลย
เนี่ยประตูเนี้ย
อยู่ไหนแล้ววะ
กำลังจะถึงสามแยกขาว
บอมเบอร์เลย
บ้านมันอยู่ใต้เส้นขาวใช่ไหมล่ะ
ใครมีเตียงในบ้านลองไปดูบ้านไปพี่เอกจอแดนมา
ยังไม่สร้างเตียงเลยสัตว์เซิร์ฟจะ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 ปิดปิดได้เหี้ย
เฮ้ย อ้าว
เอ้า
อ้าว ไอ้เหี้ยว้าไปเหยียบระเบิด
พี่วิ่งพี่วิ่งล้อเส้นดำ
ลมลมใครบ้านลมใครอยู่ด้านซ้าย
บ้านมันมีศพอยู่นะแถวนั้นแหละ
มาวิ่งมาวิ่งนำหน้าผมไปเนี่ยเมื่อกี้
พี่เทนวิ่งล้อเส้นดำมา
เพิ่งยิงกันไปแถวนั้นได้ปืนนะ
ไม่มีไม่
ดำนะวิ่งไปเส้นดำนะ
ไม่อยู่ข้างที่เลยมาแล้ว
มันหลบอยู่เนี่ยเมื่อกี้ใครยิงมันวะ
เมื่อกี้มันวิ่งลงเอสไปนะมันวิ่งกลับไปหลังนะ
เออช่างมันวิ่งมาซีโฟก่อน
ไม่ได้ปืนไปเดี๋ยวพี่ขาย
ใครยิงเนี่ยปืนสไนไม้หรืออะไรทักอย่างเนี่ย มันเหรอ
มันโดนมันโดนสไนยิงอ่ะ
มันยิงมาจากบ้าน
มันยิงออกไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใครใครตายเตียง
มันยิงพี่วัดมันยิงพี่วัดมันยิงพี่วัด
ตอนนี้มันยิงผมอยู่
ใครตายกลับบ้านไปนะ
ตรงไหน
เส้นดำนะ
มันโกยไปหมดแล้ว
อยู่ข้างบ้านมันอะมันมีตัวหนึ่งอยู่มึงตายเมื่อกี้มันน่าจะวิ่งเก็บของเข้าไปยังไม่ถึงบ้าน
วิ่งโดดออกไปแล้วเหี้ยประตูแม่งเปิดอยู่วะ
ลุงประตูประตูทางไหนข้างในบ้านมันนะตรงไหนเปิดอะ
โอ้ยดูไม่เห็นเลยวะตอนนี้ เพราะว่าพี่อยู่ตรงร่องไม่นี่อยู่
เดินดิเดินรอบๆบ้านมัน
บ้านลงแชทอ๋อโอเค
เร็วๆดิมามายังอะซีโฟอะทำอะไรอยู่
กำลังวิ่ง
อะไรนะพี่
ตรงที่ลงแชทใหม่ใช่ไหมก็ทั่วไป
ใช่ใช่นั่นแหละรถเดี๋ยวจะลองแงะประตูนี้นะ
กำลังไป
พี่บาสต้องแงะฝั่งที่ไอคิวคุมได้อะ
คิวอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย
คิวอยู่ทิศอีตรงเนี้ยตรงผมเนี่ยมันปิดประตูยังลุงวิ่งมาดูดิ
ประตูข้างนอกก็ปิดหมดแล้วตอนเนี้ย
ไม่ไม่ข้างในข้างในชั้นในอ่ะจะได้วางทีโฟเข้าไปไง
ชั้นในไม่รู้
ศพกันเนี่ย
ศพมัน
ลุง
เออ
ลุงลุงวิ่งมาดูตรงผมดิ
กระเพกกระเพกกระเพกแต่อยู่ใน cabin มัน ทุบเตียงแม่งทิ้งหมดแล้ว ใน cabin เนี่ยมีสามอัน
เดี๋ยวกระโดดดูอ่ะ
เออไอ้เหี้ยปืนยิงไม่ออก
อันนี้มันเปิดประตูไว้ปะ
ฮะ
ข้างในนี่มันเปิดประตูไว้ปะเน็ตดูดิ
ข้างในไม่รู้แต่ว่าไอ้ใน cabin มันอะเปิดพี่ดึง
ไม่ผมถอดล็อกผมถอดล็อกทิศทิศใต้เอาไว้อ่ะตอนเนี้ย
ทีมศูนย์
โอ้ดูไม่รู้ว่าไหนเลย
แอดมินทีมศูนย์อะไร
พี่บัสมันเห็นตีนพี่บัส
ยิงยิงพี่หน่อย
ขาเจ็บอยู่ไงมันลงมามันกระเพกไอ้เหี้ยมันเดินไปไหนไม่ได้
แอดมินทีมศูนย์อะไรวะ
พี่เทียนมายังเนี่ยทีโฟอ่ะฮัลโหล
เห็นเห็นรั้วบ้านแล้ว
นานแล้วเนี่ย
โอ้โหแบกปืนไปเผื่อแล้วก็วิ่งนู่นเนี่ยโดนทิ้งจากรถอ่ะ
ผมว่ามันใส่ล็อกไปแล้วป่านนี้ที่ผมถอดไว้
แต่ตรงตรงเน็ตมีชุดเต็มเหรอ
เฮ้ยกูยิงมึงก่อนเฮ้ยอะไรวะ
มันเปิดออกมายิงเหรอ
มีชุดเต็มอีก
มันเปิดออกมายิงพี่
ผมยิงมันก่อน
เปิดเปิดแล้ว
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยว
ยิงตายไหมตายไหมเมื่อกี้โดนมันอยู่นะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตาย
เอ้ยกระสุนหมดกูตายแทน
มีปืนไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนไอหีบเราอยู่ปะ
มาวิ่งมาวิ่งมารอบบ้านเลยผมขับรถขับปืนมาแล้วเอาปืนมานี่เลยจะได้ไม่ต้องหากัน
ที่เหนือที่เหนือบ้านมันเป๋อยู่ที่เหนือบ้าน
ไม่ต้องถามหาปืนแล้วทีเนี้ยผมเอามาให้ถึงที่เลย
เนี่ยเมื่อกี้ผมติดคายอดไม้แต่
โดดเข้าบ้านแม่งเลยดีกว่าไอ้สัตว์
โอเคเอาโถมโถมฝั่งนี้มามามาเข้าได้แล้ว
เอ้าอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเอ้ยคิวอย่าเพิ่งตายนะไอสัตว์กูไม่มีปืนใจเย็น เฮ้ยไอ้เหี้ยมี Barrett ข้างนอกเหรอ
ออกมา มันออกมา
ผมไม่มีปืน
วิ่งตรงศพกูได้อยู่ถ้าวิ่งไปทัน
เน็ตเน็ตอยู่คนละฝั่งกับผมอะ
บ้านบ้านก็ยิงมา
เอ็ด stamina หมด
เน็ตเน็ตต้องผมเน็ตต้องผมมีคนนี่นี่ชื่อผมเลย
ซ้ายก็มีขวาก็มีผมไม่รู้จะยิง
ยิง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 ชื่อผมนี่เอ้าโอ้โหตายปะเฮ้ยมันนอนมัน drop shot ไอสัตว์กูคิดว่ามันตาย
แน่เลยกู
มัน warp อ่ะเดี๋ยวมันก็ยืนเดี๋ยวมันก็นอนแล้วซ้ายก็มีขวาก็มีโหผมมีถือสองปืน
เฮ้ยเอ้ยแล้วปืนอยู่ไหนเนี่ยหมดแล้วหน้าบ้าน
อยู่ข้างบ้านมันปืนอยู่ข้างบ้านมัน
หมดแล้วพวกเราอะหน้าบ้านอะเฮียยังไม่ได้ปืนเลยไอ้เฮียมันอยู่กับหลังมึงไอคิวสัตว์ตัวที่ยิงมึงเนี่ย Barrett
เกิดนำเจ็ดตลอด
มันอยู่หน้าบาเดกู
มันไถออกมาเต็มเลยไม่ไม่ไหวหรอกไอเน็ตโดนลุมสามตัวผมจะวิ่งไปต่อยตัว Barrett เยอะเฮียโดนแม่งสวน
ฮัลโหล
ฮะ
ปืนปืนอยู่กับพี่เนี่ยกระบอกหนึ่งเอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ข้างในข้างใน
ซ้าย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 กำแพงซ้ายกำแพงกำลังเปลี่ยนแม็กพี่
มีปืนปะ
มันมีปืนผมไม่มี
ใครหัวระเบิด
กูจะมาเอากระสุนมึงก็เออ
เก็บปืนไม่ได้อะ
โอ้วับไอ้เหี้ย
นี่นี่ปืนอยู่ตรงกล่องชื่อผม
ปักป้อมไว้หน่อยพี่ผมเห็นชื่อแล้ว
ทางทิศใต้อ้อมทิศใต้ตัวนึงใครมีปืนเคลียร์ดิ
อยู่ไหนวะ
ทิศใต้เลยอ้อมลงมาจากล่างเนินนะกำลังอ้อมมา
ยังไงครับยังไง
อุ้ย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 
หลังบ้านหลังบ้าน
ทิศเอสทิศเอสบ้านเลยทิศเอสบ้านเลยแถวเพชรอะเห็นไหม
ไม่มีไม่มีวิ่งไปแล้วผมว่ายิงจากป้อมว่ะ
ไม่มี
โอ้ยวับ
ไอ้เฮียแหลกโอ้โห warp ชนบ้านตายเลยกู
เห็นเลยเมื่อกี้โคตรชัด
warp ชนบ้าน
หลังเข้าหลังเข้า
ทิศเอสทิศเอสระวัง
ไอ้เฮีย warp หม่งบ้านโอ้โห
อุ้ย
แล้วมันเพิ่งออกจากเควินมามันคง
ตายตายไอ้อ้วนตาย
โอเค
ใครยิงกูใกล้
พี่ผมโดนหนาม
ใกล้
จะตาย
เกิดใกล้ๆบ้านสักทีเถอะ
เกิดโคตรไกลอ่ะ
เมื่อกี้ผมเกิดน้ำสามล่อน
โอ้โหตายเน็ตในกำแพงชั้นสองเน็ตวิ่งไปไหนวะนะ
มันมันมาจากรอยแตกด้านรอยแตกแล้วก็ในบ้านกำลังวิ่งวิ่งวนๆกันอยู่
ไม่ใช่วะ
ที่เห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ใครยิงเน็ตเหรอ
ไม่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 
มีคนยิงผมในในรอยแตกข้างข้างบ้านข้างบ้านในบ้าน
อ๋อคิดว่าอยู่บนป้อม
โอ้โหเกิดนำเก้า
เอาระเบิดปลามันดีกว่าเฮ้ยข้างนอกมีตายไอ้อ้วน เอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไอ้วันตายก็
มามาช่วยล็อกรอยแตกหน่อยเดี๋ยวผมจะปาระเบิด
แป๊บนึงแป๊บนึงปลดปืนไอ้วันก่อน ไปช่วยเขาล็อกดิ
พี่โคบให้
เพราะว่าที่บอกอยู่มัน
อุ้ยไอ้เหี้ยวาร์ป ยิงผมเหรอ
เปล่า
ยิงกันเองเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มันอยู่ทางประตูที่ผมถอดล็อกอ่ะพี่บาส อยู่ทางใต้มันออกทางใต้กัน ใครยิงกูวะ ผมได้ยินเสียงปืนจากข้างหลังอ่ะ
โอ้ยเหี้ย มันยิงมันยิง
ใครเอาระเบิดไปแล้ว
มีเกาะไม่มีเกาะหงายท้องเลย มันออกประตูทางนั้นแหละ
มันออกทางใต้อ่ะ
มาแล้วโยมจ๋า
อ่ะ พี่วัดปืนอยู่เนี่ย ฮะ มันยิง
หิมะไปเฟี้ยงแม่
มันยิงจากไหนวะ
ไม่รู้
ในบ้านในบ้านไอ้หอคอยหอคอย
ใครเอาปืน
อ๋อ ไอ้เชี่ยลูกไม่มี
เอาเปล่า
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งเข้าข้างหลังตัวหนึ่งนะ เสื้อส้ม
เอาที่พี่ เพชรเอาที่พี่
โอ้
เช็คแล้วนะ
พี่แอบมันไม่ได้ช่วยอะไรอะพี่มาช่วยกันยิงดีกว่า
ไม่ได้แอบเอาปืน
เฮ้ยมันมันวิ่งเข้าข้างหลังตัวหนึ่งนะข้างหลังพวกเราอะ เสื้อส้มชุดส้มไม่รู้มีปืนป่ะไม่รู้เห็นแบบ มันวิ่งเติมจากข้างหลังไปอีกแล้วนะข้างหลังข้างหลังนี่แหละ
โอ้แม่งเลย
เดี๋ยวผมอยู่ข้างในผมอยู่ข้างใน
อ๋อกูเห็นแต่ชื่อมันวิ่งเข้าไปวิ่งจากข้างนอกเข้าไปสองตัวนะ
พวกผม ผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อมึงกูเห็นอยู่เมื่อกี้นี่มันวิ่งไปเนี่ยชุดขาว
พี่เทนพี่เทนฝั่งผมพี่เทนล็อกหน่อย ตายเปล่า
ตายหนึ่ง
มีเข้าไปตัวนะ
เอาเลย
เฮ้ยกิริขาวที่ใต้พี่เอกเชี่ย กิริขาวที่ใต้
พี่เทนส้มหน้าผมตัวนึง
ผมเปล่า
ไม่ไม่ไม่มีชื่อเลยระยะเนี่ย
เราต้องใส่แล้วเปล่า
ลุงอยู่ไหนลุงลุงมีปืนป่ะ
มี เอส วี ดี
ไหนวะ
ผมหลังต้นไม้ไหม
ไหนวะเนี่ย
เนี่ยมันวิ่งไปทางข้างหน้าผมอะไปเรื่อยๆแล้ว
วิ่งดักอยู่ วิ่งตัดมาแล้วเนี่ยหาไม่เจอ ไหนวะ
กิริขาววิ่งอ้อมใต้ไปแล้ว พี่เอกระวัง
เฮ้ยเก็บปืนไม่ได้เลย
อาจจะไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าถึงหน้าบ้านมาแล้ว
เหี้ยมันโกยปืนผมไปว่ะ
ปืนฝั่งอีทไปหมดแล้วใช่ไหม
วู้ฮู้
มันสับต้นไม้กันใหญ่
โอ้
แอดวานอยู่ไหนอะ
มันตัดไม้ทำอะไร
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโผล่มาตรงนี้แล้ว
ไอ้เหี้ยลูกหมด
ไปฮิโรชิมา
โอ้เสื้อเกราะไม่มีเฮียแม่งเสื้อเกราะใหญ่มันเลยแซด
เพชรหน้าประตู
เดี๋ยวจะไปดักที่
ผมเข้ามาลื้อสองตัวแล้วเด้อ
โอ้โหเทรดเฉยที่ใต้เปิดที่ใต้เปิดประตูที่ใต้เปิด
เฮ้ยเฮ้ยประตูประตูที่ใต้เปิดที่ไอคิวเปิด
เอาเข้าดิเหี้ย
เข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลย
ไปไปไป
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
แรกเฉยยิงก่อนได้
ถอดล็อกแป๊บ
บนหอคอยยิงผมบนหอคอยยิงผม
คุณหอคอยมีนะเพชรเปิดประตูออกจากคาบินกูเนี่ยคนนึง
จะตายวะ
ไปลูกหมดลูกหมดเหี้ย
เฮ้ยระวังนะไอหอคอยขวาซ้ายมือมีนะ
อยู่ตรงไหนของหอ
อยู่ข้างบนเลย
ผมจะตายผมจะตาย
กูถอดล็อกไปแล้วคิว
คิวระวังนะ
แล้ว
คิวระวัง
สัตว์เอ้ย
บอกแล้วว่าคิวระวัง
อะไรล่ะนะ
เหยียบระเบิด
เออกูบอกว่าระวัง
แล้วไม่บอกระวังอะไร ก็ไม่บอกว่าระวังอะไรระเบิด
มันมีระเบิดอยู่สองลูก
ลบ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 
โอเคพี่บัสเข้ามันดักอยู่อ่ะ
มันเปิดประตูไปได้ตัวนึง
ปืนอยู่นี่หมดเลย
ตายนิด
ยังมี
ตายสองตายสอง
ตาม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 
อยู่ตรงป้อมขวาปัดเข้าไปปัดขวาหน่อยเหี้ยลูกหมดเดี๋ยวหาปืน
ไอสัตว์เข้ามาเหยียบระเบิดบ้าน
ศพศพหน้าประตูทิศใต้เกาะขาวอ่ะมี เอ็ม เค
มันไอคิวมันเหยียบระเบิด มันเหยียบระเบิด
กูก็เหยียบข้างในบ้านเนี่ย
ไม่คิวมันเหยียบระเบิดปืนพังเดี๋ยวผมเอา อาร์ พี เค ก่อน
ผมพันแผลอยู่ผมพันแผล
ยิงได้ยิงได้เปิดปากก็ยิงได้
ปืนไม่มีกระสุนนั่นน่ะ
ไม่ไม่ผมมีมีปืนแต่ไม่เอ้ยมีแม็กแต่ไม่มีปืน
เคหม้อ
ชุบช้อปปิ้งหน้าบ้าน
หกนะขากระเพกด้วย
ดักดักให้งั้นดักให้ผมหน่อย
อยู่ไหนแล้วมาข้างในแล้ว
เอาเลยเขาเลยทีมเข้าไปเลยโถมโถม
เฮ้ยระวังบนหอคอยยังไม่ตาย
มันตายแล้วมันตายแล้วมั้ง
โอ้โหไอ้เหี้ยเกิดอย่างไกล
เดี๋ยววับ The Fat
ปืนอยู่ในกล่องป้าป๋องป้าป๋องไปหา
มันโดดล้มลงมา เอายิงไม่ได้
ป้าป๋องไม่
ตาย
ปืนหน้าบ้าน ไอ้เหี้ยปืนไม่มีแม็กไป
นั่นปืนอยู่ในกล่องแม็ก
อ๋อประตูอ๋อประตู
เฮ้ย เดี๋ยว
วะ
เฮ้ยมึงยิงกูจากไหนอะกูอยู่บนคาบินฮัลโหล
เอาเหยียบทเหยียบระเบิด
ถ้าฟังเสียงปืนดีๆนะครับ ยิงมาจาก ยิงตอนที่ผมกำลังโดดข้ามทีวี แต่ตัวผมอะอยู่หัวบันไดแล้วนะครับ
รถแดงของเรา
รถแดงของเราแล้ว
โอ้ยเหี้ยเข้าไปข้างในแล้วว้ามาข้างนอก ไอ้สัตว์โอ้
เฮ้ยมีคนว่ะมีคนเชิงกับผม
เฮ้ยมันมีตัวอยู่ข้างนอกว่ะไอ้สัตว์มึงตาย
ตัวเปล่าตัวเปล่า
ใช่ตัวเปล่า มึงตาย
หิวแล้ว
Surprise motherfucker
แค่แค้น
เอ้าไอ้เหี้ยลูกไม่มี เฮ้ยมันมันปืนมันมีลูกปืนกูไม่มีลูก ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ง หยิบกันคนละกระบอกอ่ะ ไอ้สัตว์มันมีลูกผมไม่มีลูกไอ้เหี้ยตาย
They ask you how you are, you just have to say that
เอ้าไอ้เหี้ยลูกไม่มี
you're not really
เฮ้ยมันมันปืนมันมีลูกปืนกูไม่มีลูก
ไอ้ที่เราเห็นทุกบูเทลมันเป็น line of sight
ไอ้สัตว์เอ้ยวาร์ปโดนไอ้นี่
ไม่ยิงอัดป้อมเลยนะ
มาคุ้มผมหน่อยเด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ถึงเลย
จะคุมตรงไหนเนี่ยคุมตรงนี้ตรงนี้
ยังอยู่น้ำสองเลยเนี่ย
เฮ้ยมันจะเปิดมันจะเปิด ตายแลกกันแลกกัน แลกกันแลกกันหน้าประตูไอ้เหี้ยปิดประตูอีกแล้ว
คือกลายเป็นสงครามป่าหินไปแล้วเหรอ
ไปเก็บปืนผมหน้าประตูหน้าประตูสองบอกสองบอกตายสองคนเลย
โอ้ยแหละ
โอ้โหแหลกปั๊มไว
ปืนประตูที่ใต้ปืนร่วงสองบอกไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนล็อกให้หน่อย ศพผมศพผมมี ศพผมมีที่ไขอะ search ออกมาก่อนกระเป๋าอะ จะบอกนะมันเอาของไข่ไปแล้วอะ ที่ผมตายอะ
อยู่ในกล่องหรือเปล่า
ไม่ผมมาสะพายไข่หน้าประตูแล้วที่แล้วผม trade กับไอ้อ้วนอะ
ไม่ไม่คิวคิวลอยออกไปนี่เอาคิวไปไหนอะ
หาของ
ตรงนั้นตายหมดแล้ว
หาขวมเงย
หาของให้หาของใช้ดิ
ไปคนสะพายออกไปแล้วออกเด็ดไปแล้ว
ของไข่กูอยู่ใส
ออกฤทธิ์เลย
ของไข่น่าจะแตกแล้วหรือเปล่าเพราะมันตกอยู่ตรงหน้าบ้าน
ไม่มัน ผมตายไง
ตายแล้วพี่กับคิวอะเข้าไปแล้วก็ search ของไข่ออกไปแล้ว คิวสะพายออกไปแล้ว
มันไปตายที่ไหน
คิวก็หลุดคิวก็หลุดไปแล้ว
ปัญหาคือที่เห็นคิวตายน่ะอยู่ตรงนี้แหละตรงที่เราอยู่กันเนี่ย
ไม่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 เป็นไรวิ่งไปเอาจากที่รถก็ได้ฮะ
ใช่ใช่จากที่รถก็ได้
ไม่ มันเหลือแต่บ๊อบบี้พินไงที่รถอะเพราะว่าแอดวานซ์มันล่วงไปหมดแล้ว
แอดวานซ์ก็มีไม่ใช่ในรถเมื่อกี้ตอนที่นั่นยังเปิดเจออยู่นะ
มีมีอยู่กระเป๋านึง
เออ
ก็เมื่อกี้ไงผมผมเอามาขายอยู่อะ
ไม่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 มันมีอีกกระเป๋านึงที่พี่จัดมา
ตายตายไหลไหลตายอีกยี่สิบ fame point
มันเปิดมันเปิดประตูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฮะเดี๋ยวนะเข้าเข้าไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่มันเปิด
อ๋ออยู่ขอของขายให้ผมหน่อย
ทำแก้ไง
รถรถรถ
เฮ้ยต้องผมมีคนต้องผมมีคน
จะไม่ได้ไม่เอามาใส่เยอะ
เน็ตมีคนวิ่งข้างหลัง เน็ต
เฮ้ยนั่นไงเนี่ยนอนนอนนอนน่ะ มันขึ้น scope อีก
ตายตายฮิโรชิมาห้า frame มีปืนนะเดี๋ยวพี่วิ่งไปปลดปืนเน็ตดูหอคอยเน็ตดูหอคอย
อีกประมาณสองนาทีผมจะวิ่งได้
โอ้โหสัตว์ใส่ช็อตแล้วเป็ด
มันมีตกมันเห็นเห็นมันตกอยู่ในบ้าน
ขอหน่อย
ฮะ
ขอหน่อยขอปืนหน่อย เอ็ม พี ไฟ ผมไม่มีกระสุน
เอาถุงมือป่ะมือมีนะ
ลงแล้วหนึ่งลงแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่มีพี่ก็ไม่มีกระสุนในมีไฟ
ไม่ไอตัวเมื่อกี้มีปืนไหมไม่มี
ไม่ไม่มีมีคามีคา
อุ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ
เฮ้ยบนหลังคา cabin บนหลังคา cabin ลงโดนหลังคา cabin
อ๋อ
กล่องเรานี้
เฮ้ยกล่องมันทอยไปแล้วเย็ดเปียด
เย็ดแหละ
เฮ้ยทำอะไรใครยิงอะไร
ผมยิงวิ่งมาข้างหลังเนี่ย ไอ้เหี้ยวาร์ปเกิด
เน็ตไปล็อกประตูนู้นเดี๋ยวพี่ล็อกประตูนี้ไปล็อกประตูนู้นกำแพงแตก
ไหนให้ให้ไข่บ้านไหน
บ้านเนี่ยพี่ หลุดไปล็อกนึงแล้ว
บ้านหน้าเนี่ยนะ
เออผมโดนบัฟไวปะ
พี่เอกพี่เอกใช้ เอ สิบหก ป่ะพี่
ครับ
เอาไหมเอาไอ้
คุยอะไรวะ
เอามาโยนไปเลย
ยิงไม่ได้พี่บัสยิงไม่ได้
พี่บัสใครเล่นบ้าง
ไม่ไม่ปลดมาก่อนปลดมาให้เพื่อนก่อน พี่บัสลองโยกไปไข่ที่อื่นไป
อะไร
มันมันมันใส่ล็อกเพิ่มเมื่อกี้มันใส่ล็อกเพิ่ม ไปขายขวาไปขายขวา สัตว์ ตายตอนหน้าเลย
บาปวายโอ้ย
พี่เทนต้องผมมีคน ข้างนอก
ตกจิ๊บหาย
ฮิโรชิมาไอสัตว์เป็นพอยต์หมดแล้วมึง บวกสอง
บาปวายแดกกู
กลับมาถึงตอนนี้นะครับหิมะก็ตกนะครับไม่เป็นใจนะครับไขก็ไม่ได้แล้วครับถุงมือก็จะหมดแล้วนะ แล้วก็ข้างในเขาก็เติมล็อกเรื่อยๆครับเขาไม่ออกมายิงแล้วนะครับ ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับ จนกระทั่ง จบเลทนะครับ
เอาไอ้เหี้ยพอไม้ไปไหนแล้ววะ
จะเอาปืนก็ต้องมา
มันจะนอนยิงผม
มามาก็สิ้นหวังอะครับ ของหมดแล้วเพื่อน
สิ้นหวังครับสิ้นหวังครับ
ชุดสุดท้ายแล้ว
วีจะมาเล่นนกนู
ผมผมผมก็สิ้นหวังเหมือนกันครับสิ้นหวังครับ
สวัสดีครับ เป็นไงมั่ง
มัน
ผมก็สิ้นหวังเหมือนกันครับ
เซิร์ฟมันปิดเที่ยงคืนนี่แล้ว
มึงมีระเบิดอีกลูกนึงเหรอ กูวิ่งตั้งกี่รอบแล้วเนี่ย วิ่ง
เปิดประตูเปิดประตูให้เข้ายิงหน่อย
พี่ตรง
โดดเข้าบ้าน
พี่ตรงเซอร์วิสเที่ยงคืนใช่ไหมผมเห็นเขา
ใช่
ครับก็มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เขาก็ไปย้ายไปเซิร์ฟ host ใหม่กันหมดเลยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ย้าย host นะครับ ก็ทำให้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ครับ raid ก็ไม่ได้แล้วของก็หมดแล้วครับ ทั้งพวกผมทั้งคนกันเลยครับ ก็เหลือแต่เติมล็อกเติมล็อกกันนะครับก็ไม่ออกมายิงกันแล้วครับ แล้วก็จบแค่นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ